ดาวตลกน้องเต๋าน้องเบลกันต่อครับสำหรับฉากนี้ครับพี่น้อง
ท่านลุง ตอนนี้เราน่าจะเข้ามาในเขตของแผ่นดินเชียงรายแล้ว สถานที่นี้ ดอกไม้สวยๆเต็มไปหมด น่าจะเป็นอุทยานหลวง
ที่นี่นะ
เราต้องช่วยกันคิดหาวิธี
ถูกต้อง
ที่สยมจะต้องเข้าไปในตัวเมืองของแผ่นดินเชียงรายให้ได้
แต่ต้องระวังให้ดีนะหลาน
ระวังอะไรวะ
หน้าต่างมีหูประตูมีช่องถ้าเกิดใครมาได้ยินเราคุยกันเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องร้ายได้นะต้องระวังตัวให้ดีเข้ามาในเมืองมาแล้ว
เฮ้ย ต้องหาวิธี
ขอโทษนะครับมีใครอยู่ในบ้านไหมครับ
มึงพูด เฮ้ย
มึงเรียกใครวะ
อันนั้นบ้านหรือห้องน้ำดูดิ
กูจะขอเข้าห้องน้ำบ้านเขา
มึงจะมาที่นี่เนี่ยลักลอบเข้าเมืองหลวงเนี่ย มึงจะไปตะโกนเรียกเขาได้ยังไงแล้วเดี๋ยวเขาก็รู้ตัวหมด
อ้าว
เออ จะทำยังไงดี
แล้วก็จะได้แบบว่าไม่ต้องหลบๆซ่อนๆไงมีคนรู้จัก
เอาเป็นว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่เดี๋ยวเราค่อยๆช่วยกันคิดหาวิธี ขอเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะว่ายังไงศึกครั้งนี้
แล้วเพคะ
ได้
สยมจะไม่ยอมให้
โอ้หญิง
เสด็จพ่อขุนเครือรัตน์ต้องแพ้สงคราม
สยมสยม เสียงคนมาแล้ว
มาเร็ว
ลงก่อนเร็ว
ไปแล้ว
แล้วเพคะเราต้องซ้อมนะเพคะไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าพี่ว่านะเพคะ
เดี๋ยวนี่ใจเย็นก่อนแหม จะเบาไม้เบามือได้ยังไงล่ะฮะซ้อมนาทีก็ต้องตั้งใจซ้อมให้เหมือนจริงรู้หรือเปล่าจ๊ะ
อุ้ยองค์หญิงจะต้องมาเหมือนจริงเลยเหรอพี่คะถ้าเกิดองค์หญิงพลาดแทงของฉันทำไงอ่ะ
ก็ใช่นะสิ เฮ้ย อยากจะมาแทงเธอด้วยเรื่องอะไรล่ะฮะมาตั้งใจซ้อมเข้ามา เฮ้ย เฮ้ยทำดีๆสิ
ทำอะไรกันวะเนี่ย
ดูดิเฮ้ย
นี่ เอา
ตายแล้วองค์หญิง ใครอ่ะ
รู้จักหรือเปล่า นี่พวกท่านทั้งหมดเป็นใคร เราไม่เคยเห็นพวกท่านอ๋อ แต่ดูจากการแต่งตัว ก็พอจะรู้ ว่าเป็นพวกไพร่สถุนสกุลต่ำ
เฮ้ย เขารู้ได้ไงว่าเราเล่นไพ่อยู่ใต้ถุน
เนี่ย
นี่
ฮะ
ไพ่สถุน
ไพ่สะดุน
เขาเปรียบเปย
เราต้องขออภัยด้วย ที่ทำให้แม่นางทั้งสามคนต้องตกใจ พอดีว่า พวกเราทั้งสี่คน เป็นคนป่า เราเองให้นามว่าหนานยม
เราเองให้นามว่าหนานถูก
เราเองให้นามว่าหนานผิดส่วนเพื่อนเราหนานป้อง ให้พูดมากไม่ได้เดี๋ยวลืมเรื่อง
อ๋อ
จะมาแย่งไมค์กูด้วยกูเขียน
ท่านลุ
อาโน
งมีอะไรที่อยากจะแนะนำแม่นางทั้งสามนี้หรือเปล่า
ขอแนะนำแม่นางทั้งสามดีกว่า
ว่ายังไงคะ
ดูจากการจับดาบแล้วเนี่ยอย่าไปจับดาบเลยไปสู้รบอะ
ทำไมคะ
อยู่บ้านดีกว่าจับตะหลิวทำกับข้าวดีกว่า
ตายแล้ว ปากดีมันว่าเรา
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ดูถูกเรามากเลยไหมคะ มันจะมากไปแล้วนะ
แม่นาง ท่านลุงเราน่ะเพียงแค่หยอกล้อแม่นางเท่านั้นเอง คำใดที่ล่วงเกินไปน่ะต้องขอโทษด้วยนะ
ปากเก่งนักนี่ แสดงว่าพวกท่านนี่ไม่รู้ว่าเรานั้นเป็นใครพี่
เพคะองค์หญิง
ช่วยแนะนำหญิงให้เขารู้จัก
ได้เลยเพคะนี่พวกท่านทั้งสี่ฉันจะแนะนำให้ผู้หญิงสวยๆที่อยู่ตรงเนี้ย มีนามว่าอุรสาเป็นราชธิดาของพ่อขุนสงครามย่ะ ไม่รู้จักซะเลย
นี่แหละตัวรางวัล
นี่เราเจออุรสาแล้วนะท่านลุง
เริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวกันแล้วกลัวแล้วนี่คะองค์หญิง
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่รู้จัก
ดีนะท่านลุง ถ้าอย่างนั้น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสยม สยมจะจัดการวางแผนทุกอย่างเอง
เลยแล้ว
นี่เหรอ
กลัวแล้วมันกลัวแล้วเพคะ
อุรสา ราชธิดา ขององค์ขุนสงครามกษัตริย์แห่งแผ่นดินเชียงราย
ถูกต้อง
นับว่าเป็นบุญของข้าหนานยมยิ่งนัก เคยได้ยิน แต่ชื่อเสียง และได้ยินแต่คำร่ำลือ ผู้ชายทั่วแผ่นดิน ต่างร่ำลือกันเป็นเสียงเดียว ว่าราชธิดาอุรสา เป็นราชธิดาที่มีสิริโฉมงดงาม ไม่ว่าชายใดได้พบเห็น ต่างก็ต้องหลงไหลในความงามไปกับ
เขา แล้วมึงล่ะจะให้คืนเขาไหม
ไอ้เบล
อะ
ฝั่งมึงได้กันครบหรือยัง
ได้แล้ว
นะ เหมือนมีคนยังไม่ได้ว่ะ
ก็เราแก่เขานึกว่าเจ้าที่เนี่ย
นู่น
สุขสันต์วันเกิดนะ โอ้
ยัง
นี่ยังไม่วันเกิดอีกเหรอ
ยัง
โอ้
เดี๋ยว19 ธันวาเต็ม23แล้ว
เดี๋ยว
เด็กเนาะ
ฮะ
23เด็กเนาะ
อ๋อ19 ธันวาก็เต็มเหมือนกันค่ะ
เต็มเท่าไหร่เต็ม50
อุ้ย อย่าแย่งเราพูด
เหมือนกับเราหนานยม ที่รู้ว่าตอนนี้ได้มายืนอยู่ตรงหน้า ราชธิดาอุรสา บอกตามตรงเลยว่าเราหนานยมรู้สึกกลัว มือไม้สั่น กลัวทำอะไรไม่ถูกเลยกลัวมากๆเลยอุรสา
เดี๋ยวนี้นะ
พอใจหรือเปล่า
ถูกกันนะเนี่ย
ปากของท่าน บอกว่ากลัวเรา
กลัวจริงๆนะเนี่ย
แต่สายตาและท่าทางของท่าน มันดูหมิ่นแล้วก็เยาะเย้ยเราชัดๆเลย
ใช่
ก็เอาสิ ถ้าหากว่าท่านแน่จริง เราอุรสา ขอท้าสู้กับท่าน ท่านจะว่ายังไงฮะ
อุรสา
กล้าหรือเปล่า
เจ้าอยากจะสู้กับเราหนานยมอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่
และถ้าหากว่าเราชนะเจ้าล่ะ เราจะได้อะไร
ท่านต้องการอะไร ก็ว่ามาเลย
ดีนะ ถ้าอย่างนั้นที่บ้านเหรอ
อย่าทำเป็นปากดีนะ
ก็แค่ถามเท่านั้นเอง
แต่เพื่อนเล่นได้ยังไงฮะ
เอ้ยทำขึงเว้ยทำขึงเว้
เราจะบอกให้เจ้ารู้นะ ฝีมืออย่างเจ้าอุรสา เราหนานยมจะขอใช้ผ้าเพียงแค่ผืนเดียว เพื่อประลองกับเจ้า ส่วนเจ้า เจ้าถนัดใช้อาวุธอะไร ก็ตามใจเจ้าเลยอุรสา เราจะได้รู้กันว่าใครแน่กว่าใคร
แค่ผ้าผืนเดียวจะเอาอะไรมาสู้ล่ะฮะตายจริง ดูสิพี่
อยู่ดีไม่ว่าดี
เอาผ้าล่ะ
อยากตายก็ให้มันลองมาพี่คะ
ไปเอาผ้ามา
หญิงดูถูกเราเพคะองค์หญิง
ไม่ยืนเธอ เย็นเย็น
อย่าเข้ามานะ
อยากตายใช้ผ้าผืนเดียว
ไม่อยากข่มเหง ผู้หญิง ไม่อยากยุ่งกับ คนหญิง
นี่
มองแล้วเป็นสิ่ง ยุ่งเหยิ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ง ถ้าหากจะคิด บังคับ เราขอรับคำท้า
ก็ดี
เราจะใช้ผืนผ้าเพราะเมตตา คนเหลิง
นี่
ให้เธอเลือกอาวุธ แล้วใช้ ให้สุดฝีมือ ถ้าแพ้ท่าน ยอมนับถือ ยอมสิ้นชื่อ
ให้
สิ้นเชิง
เอามาสิ
ถ้าแพ้ทาง ยอมรับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ยอมให้เธอจับ เราฆ่า
สงสารผู้ชาย ใจกล้า
อาวุธมาเลย
จะยืนน้ำตาไหล จัง
อย่ายอมนะเพคะ
วันนี้จะสอน คนจริง
ให้นะ
ที่ เห็นผู้หญิง เป็นแมวหากไม่สอนเสียมั่งแล้ว เจ้าคงไม่แคล้ว คนหลัง
หยิบอาวุธมา
วันนี้จะสอน ความรู้ให้กับเจ้าหนู ระรัง
ห้ามยอมนะเพคะองค์หญิง
หยิบอาวุธมาสิแน่จริงอ่ะเอาเลย
ลุงได้ผ้าหรือยังสยมจะประลองแล้ว ขอบใจท่านลุง
ก็มึงไม่ให้เขาอ่ะ โอ้ย
องค์หญิง องค์หญิงอย่าไปยอมนะเพคะ
ไม่ต้องมาท้วงอะไรทั้งนั้นเนี่ย อะไรเนี่ย
อุรสา
ทำไม
อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้แล้วกัน ถ้าหากว่าเราชนะเจ้า ทำตามสัญญาด้วยนะรู้หรือเปล่า
เอาชนะให้ได้ก่อนเถอะถ้าจะขออะไรก็ว่ามาเลย
ไม่ต้องมาทวงเราจะตายอยู่แล้ว
ก็แค่ผ้าผืนเดียว
ปากดีจริงเลยอยากจะรู้ฝีมือจะดีเท่าปากหรือเปล่า
เดี๋ยวก็รู้
เข้ามา
และแล้วการต่อสู้ก็กำลังจะเริ่มขึ้น
นี่ทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
อีกฝ่ายหนึ่งมีผ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีดาบเป็นอาวุธ
นี่เฮ้ย อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ฟันให้โดนสิ
องค์หญิงระวังนะพี่น้องหญิงเดี๋ยวก็ตายหรอก
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ระวังตาย
แค่หลอกทำไมเหรอนี่ เข้ามา
เล็งดีๆนะพี่ว้ายองค์หญิง เป็นอะไรหรือเปล่าพี่คะ
ถ้าอย่างเงี้ย
ฟันให้โดนสิภาษา
เธอก็ตายซะเถอะ
เฮ้ย
จันทรา ต้องมาแพ้เพลงผ้าฟ้าร้องดาว
โอ้ย เก่าจังเลยลุงป๊อก สมัยนี้เปลี่ยนทางเล่นใหม่ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเพลงดับ
ไม่เอาไม่เอาเพลงด่าไม่เอา
เราต้องเปลี่ยนเป็นอะไร
และแล้ว เพลงผ้าของประวิตร ต้องมาชนะเพลงมีดของชัชชาติ
ไม่เกี่ยวกัน
โอ้โหเนี่ยนึกมา2 อาทิตย์เลยมุกเนี่ย
มันชื่อ
นี่
ไอพิสิทธิ์สุริยะในทิฏฐากุล
โอ้ย เอาแต่ชื่อจริงเลย
นี่ปล่อยนะ โอ๊ยทำอะไรเนี่ยปล่อย
ก็โดนจับแล้วนี่ไง
นี่
แบบนี้ใครแพ้เนี่ย
ถอยออกมา
ไม่อยากดูใกล้ๆอะฮะ
ถอยออกมา
โอ้เต่าอ่ะ
นี่แล้วต้องการอะไรนะฮะ บอกมาสิ อึดอัดไปหมดแล้วนะ
แพ้ยัง
ก็แพ้แล้วไง ยอมรับแล้ว
อ่ะ แพ้แล้วก็ต้องทำตามสัญญาสิ
จะเอาอะไรเหรอฮะ
อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะอะไรโดโดวะ
นี่ไง เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตั้งเดตั้งเด
แล้ว
ตั้งเด
ไอเนี่ย อะไรเล่า
ฮะ
ใกล้ไปหน่อย ใกล้ไปนิด
ไม่แล้วกลัวเงินมันพันกันมั่วไม่รู้ใครของใครฮะ
เงินละ
เนี่ยฮะ
ได้เยอะๆอย่างเงี้ย ระวังเงินหายนะ
อะไรนักหนาเนี่ย
ตังมันไม่พันกันหรอก
ระวังเงินหายนะไม่ต้องระวังฉากไหนระวังฉากกูไม่ออก
โจรมันเนี่ย
นี่
นี่ไง
เล่นอำตัวเองจะได้ครับ
พูดให้มันรู้เรื่องสิจะเอาอะไร
อืม
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อืม
จะรู้ไหม
อืมอืม
อะไร เมื่อกี้ยังห้ามกูไม่แมปเนี่ย
ก็แพ้แล้วก็นี่ไงหอมแก้มนี่ไง
หอมแก้ม
อ๋อ อย่างนี้แปลว่าหอมแก้มเหรอ
ไม่เคยหอมแก้มใครเลยอ่ะ
เนี่ย
ไม่
นี่แหละแต่เคยวันนี้แหละ
นี่
มีอะไรที่ไม่เคยอีกไหมล่ะ
เธอไม่รู้อะไรหรอกพวกฉันก็ไม่เคยเหมือนกัน
เฮ้ยกูก็ไม่เคย
ไม่เคยหยุดนะดิส้นตีน
ก็ได้ก็ได้หอมก็ได้ อยู่เฉยก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้หอมเลย
รีบกลับบ้านไม่เป็นไร หายได้อยู่อีกกี่คืนเนี่ยรีบไง
หอมแล้วหอมแล้ว เขาไม่รู้
เดี๋ยวตีผิดอีกกูให้หลวงพ่อถีบหน้าที มึงเนี่ย
หอมแล้ว หนึ่งสองสามอ่ะ
รอให้โดนก่อนนะให้โดนก่อนโดนก่อน ให้โดนจริงๆเลยติดเลยบี้บี้เลยบี้บี้ขยี้เลย
เนี่ย
อีกข้างนึง
อย่าเพิ่งตี ที่ผายจะฟาดอย่างเดียวเลย ให้เร่งรีบมึงหึงไง ควาย
เดี๋ยว
บอยมันไม่ชอบมึงหรอก
ชอบใครอ่ะ
มันแอบคบอยู่กับตาหมานู่น โอ้
พ่อคนที่สอง
แล้วยังไงแล้วไม่พูดเลยไงละมึงอ่ะ
ไม่ขึ้นละ
ไม่เป็นไร พกแฟนมาด้วยเหรอพกแฟนมาด้วยเหรอเนี่ยพกแฟนมาด้วยเหรอฮะพกแฟนมาด้วยเหรอเนี่ยแมวมาแค่นี้ต้องพกแฟนมาด้วย
พี่ขอโทษเลยนะ
อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบมองและสวยจริงนะน้องเหมือนดังต้องเสน่ห์ตอนเริ่มก็หลอกไปก็โอเคเส้นทางเรียมแรงน้องโอเคหรือไม่มีแฟนอยากแต่ก็แน่แน่ใจลอยและอยากเป็นไหมของใจก็บอกสวยจริงถูกใจใช่หยอกสวยนักประเดียวรักจะหลอกพี่ชี้ทางออกบอกให้เธอคนเดียวแต่ใจยังเสียว ถ้าหากว่าแฟนมาดู
พวกแฟนมาที่ไหนพวกใครที่ไหนเนี่ยพวกแฟนมาที่ไหนพวกใครที่ไหนเนี่ยอะไรปากเงี้ยน่าเสียซะด้วย ก็ป่าแบบนี้ผู้ดีระวังตัวบอกกับพ่อทูลหัว
ทำไมจ๊ะ
ต้องไว้เสียด้วยจะพาเดินทางขึ้นเขาลงห้วยแต่ตามไปด้วยน้องยังกลัวเสียละ
จริงเหรอ
ผู้ดี ผู้ดีจะฟังดังนี้ ที่
แน่เลย นี้ ถ้าแฟนไม่มีจะจากตีหน้า พกแฟนมาด้วยเหรอพกแฟนมาด้วยเหรอเนี่ยพกแฟนมาด้วยเหรอพกแฟนมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกแฟนมาด้วย อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบมองนะสวยจริงนะน้องเหมือนนางต้องเสน่ห์สารามก็หล่อไปก็โอเคเส้นทางเรียมเร้น้องโอเคหรือไม่ มีแฟนอย่าได้กันแน่แน่ใจปล่อยและอย่าเป็นไหมของใจก็บอกสวยจริงถูกใจช่วยหยอกสวยนักประเดียวรักเสียหลอกที่ชี้ทางออกบอกให้เธอคนเดียวแต่ใจยังเสียว ถ้าพวกแฟนมาดู พกแฟนมาด้วยเหรอพกแฟนมาด้วยเหรอเนี่ย ใครที่ไหนเนี่ยแต่มาแค่นี้ต้องพกแฟนมาด้วยขอบคุณครับ
ก็พาแบบนี้ผู้ดีรวมตัวบอกกับพ่อทูนหัวเอาไว้เสียด้วยถ้าพาเดินทางขึ้นเข้าลงห้วยถ้าตามไปด้วยน้องกลัวสละ
เชื่อ เฮ้ย
อยากมีที่ดีๆสักคน กลัวใจหล่นและถูกคนคนแค้น
เฮ้ย
รวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี
เชื่อ
เสียดายเสียดายจริงที่ เมียไม่มีมามีตาจะจีบสอนยาม ว่าเป็นตามสว่าง
พกแฟนมาด้วยเหรอฮะพกแฟนมาด้วยเหรอเนี่ยพกแฟนมาด้วยเหรอพกแฟนมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกแฟนมาด้วย หายไปไหนมา